She moves, she moves.
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่อภิตาทาทายังครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ค่ะ
เราเชิญพี่ขึ้นไปคุยกันข้างบนดีกว่าครับ
ไป ตายแล้ว น่ารักอ่ะ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตทักทีละคน ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของคุณที่คุณจะกรี๊ดได้ค่ะ น้องเบียร์ Come here baby.
โอเค ฟิน
อย่างนั้นเลยเหรอลูก
เขิน เขิน
อย่ามาเขิน ขอกอดทุกคนหน่อยคิดถึงมาก
พี่ตาตาครับ
ค่ะ
ผมขอพิเศษได้ไหมครับ
อะไรจ๊ะที่รัก น่า คือขามันอ่อนนะคะ เจอเต่าแล้วขาอ่อนกระชากเสื้อไปเล็บหลุดไปเรียบร้อย เลือดออกแต่ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษนะครับผมเป็นผู้ชายครับ
นี่แกฉันขอร้องเถอะเป็นตัวของตัวเองได้ไหม นี่แหละลูกแม่
ต้อง
ระเบิด
เราว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ หนูรู้สึกหวั่นไหว
เพราะว่าได้อยู่ท่ามกลางผู้ชาย
ไม่ใช่ค่ะคุณแม่
ทำไม อ๋อ หัวเด็กนั่นเหรอลูก
หนูรู้ว่าคุณแม่วางวันนี้ คุณแม่ไม่ได้มามือเปล่าใช่ไหมคะ
ไม่ได้มามือเปล่าค่ะมาเต็มอกเลยค่ะ เต็มไหมคะ จัดมาเพื่อ AF8 โดยเฉพาะค่ะ ไหนๆก็มองกันเข้าไปนะคะทำมาขนาดนี้แล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะ จริงไหมคะคุณลูก
จริงก็จริงค่ะคุณแม่
แล้วคุณลูกเมื่อไหร่คิดจะไปทำบ้างคะ
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
ปีหน้าโทรไปหาคุณแม่แล้วเมื่อสักครู่นี้บอกว่าคุณแม่ขาปีหน้าเดี๋ยวขายไร่ขายนาเลยนะ
ได้
เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยจะผ่าตัดเอาไข่ออกลูกเข้า
ระเบิด
ก็วันนี้นะครับก็ต้องขอบอกว่าพวกเราทั้ง 24 คน
อ่ะ มา make sense หน่อยลูกดีแล้ว
เอามา make sense กัน วันนี้เราทั้ง 24 คนรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากที่
ยินดีค่ะ
พี่อาทาให้เกียรติมาเป็น guest ของพวกเรานะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ยินดีมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะขอบคุณมาก
ครับผมยังไงนะครับก็
แต่ฉันไม่กัด
ไม่ครับเราขอมอบเวทีนะครับให้กับซุปเปอร์สตาร์
You shine
ร้ายกาจของเรา
You shine
Thank you
ที่ได้พยายามครับ
ขออนุญาตร้องสักเพลงได้ไหมคะ ขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มๆทั้ง12คนข้างหน้าด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชีแบง